รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการสยามโฟกัสไทม์ TV online รายการข่าวที่จะนำเสนอข่าวสารทั่วทั้งประเทศรวบรวมไว้ที่นี่นะครับเพื่อนำเสนอต่อคุณผู้ชมช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้คุณผู้ชมมีหลากหลายประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นความเคลื่อนไหวทางสังคมไม่ว่าจะเป็นทางภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมหรือภาคประชาชนเศรษฐกิจสังคมความเคลื่อนไหวต่างๆศิลปวัฒนธรรมหรือแม้กระทั่งความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับทางทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online ก็จะลงพื้นที่ทำข่าวสารต่างๆนำมานำเสนอเป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปสู่ในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ตรงจุดนะครับสำหรับวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามครับ ที่ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ประธานการซ้อมแผนระงับอัคคีภัย และอพยพ ประจำปี 2563 โดยมีคุณสุชาย วัดอภัยกุล กรรมการผู้จัดการ กลุ่มงานบริหารทั่วไป คณะผู้บริหารศูนย์การค้าฟิวเจอร์รังสิต นายพิษณุ ประภาธนานันท์ นายอำเภอธัญบุรี นายสมชาย ลีลาน้อย หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปทุมธานี เจ้าหน้าที่ดับเพลิง กู้ภัยโรงพยาบาล ทหาร ตำรวจ พนักงาน ร้านค้า ร่วมซ้อมแผน โดยจำลองสถานการณ์พบเหตุเพลิงไหม้ ที่ห้องตกแต่งภายในศูนย์การค้าชั้นหนึ่ง เริ่มมีกลุ่มควันพวยพุ่งออกมา เบื้องต้นทีมรปภ.และทีมดับเพลิงของศูนย์การค้าเข้าระงับเหตุ แต่ไม่เป็นผลเพลิงลุกลาม จึงได้มีคำสั่งอพยพหนีไฟ นำพนักงานและลูกค้าทุกคนอพยพออกมาจากตัวอาคาร จากนั้นทีมผจญเพลิงเข้าสนับสนุนการควบคุมเพลิงได้ โดยใช้รูปแบบต่างๆ ถังดับเพลิง การใช้น้ำ การดูดกลุ่มควันไฟให้ออกจากที่เกิดเหตุ พร้อมค้นหาผู้บาดเจ็บที่ต้องการความช่วยเหลือปฐมพยาบาลจำนวน 6 คน นำส่งโรงพยาบาล รวมถึงทำความเข้าใจเกี่ยวกับขั้นตอนในการระงับอัคคีภัยในเบื้องต้น ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการทำงาน และใช้ในชีวิตประจำวันได้ ได้รู้จักวิธีการป้องกัน และการเข้าระงับเหตุอัคคีภัยได้อย่างถูกต้อง เพื่อลดการสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สิน สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และนำมาช่วยเหลือสังคมได้เป็นอย่างดี
ฟิวเจอร์พาร์คต้องขอขอบคุณ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับและทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่ทางทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ TVอนไลน์นะครับลงพื้นที่ทำข่าวสารต่างๆ เพื่อนำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการสยามโฟกัสไทม์ tv online ได้ผ่านทาง 4 ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์นะครับช่องทางที่ 2 ทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ช่องทางที่ 3 ทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์ช่องทางที่ 4 คือช่องทาง YouTube นะครับสยามโฟกัสไทม์เช่นกัน ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราลงพื้นที่ทำข่าวต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ